ใส่ลายเซ็นในเอกสาร PDF ด้วย Foxit Reader ใส่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับ การใส่ลายเซ็นในเอกสาร PDF นะครับ ก็ขอฝากนะครับ ช่อง How to กับครูจ่อยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามและก็แนะนำติชมในช่องของเรานะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ วิธีการใส่ลายเซ็นในเอกสาร PDF นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเตรียมเอกสารที่เราต้องการแก้เอกสารนะครับ โดยการใส่ลายเซ็นลงไปนะครับ มีเอกสารที่เราต้องการแก้ แล้วก็เตรียมลายเซ็นของเรานะครับ ลายเซ็นนี้อาจจะได้มาจากการสแกน หรือการถ่ายจากมือถือก็ได้นะ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวลายเซ็นของเรานะครับ ก็ให้เตรียมประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะไปดูในส่วนของลายเซ็นนะครับ ที่เราจะนำไปใส่ในเอกสาร ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิด Foxit Reader ก่อนนะครับ เราจะแก้เอกสารด้วย Foxit Reader โดยการใส่ลายเซ็นนะครับ วันนี้ในส่วนในส่วนของ Foxit Reader นะครับ ก็เปิดเปิดรอไว้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเอกสารเราขึ้นมานะครับทำการเปิดเอกสารที่เราเตรียมไว้ขึ้นมา เราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เราก็ไปเปิดทำการย่อลงไปให้ได้เห็นมุมมองนะครับ ในส่วนเอกสารนะครับ ที่เราต้องการใส่ลายเซ็นลงไปก็คือตรงท้ายเอกสารของเรานะครับ เอกสารนี้เป็นเอกสารทดสอบนะครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการแก้เอกสารสักชิ้นหนึ่งนะครับ ต้องการนำลายเซ็นลงไปนะซึ่งเป็นเอกสาร PDF นะครับ ก็ใช้เจ้าตัว Foxit Reader นี่แหละนะครับ ในการแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขในส่วนของลายเซ็นหรือเตรียมนะครับ เตรียมลายเซ็นที่เราจะนำมาใช้ในการใส่ลงไปในเอกสาร PDF นะครับ เมื่อเราได้ลายเซ็นนะครับ จากการถ่ายหรือการสแกนมานะครับ แล้วก็ตัดเอาเฉพาะส่วนลายเซ็นนะครับ ซึ่งมันอาจจะยังมีนะครับ พื้นหลังที่เป็นพื้นหลังเดิมนะครับ เราต้องการเฉพาะตัวลายเซ็นนะครับ ตัวลายเซ็นตรงนี้ เดี๋ยวเราไปแก้นะครับลายเซ็นให้เหลือเฉพาะลายเซ็นนะครับ โดยลบภาพฉากหลังออกไปนะครับ ทำการแก้โดยนะครับ ทำการแก้โดย เข้าไปที่เว็บนะครับ remove dot bg นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่ ใช้ในการลบ พื้นหลังของรูปภาพนะครับ ทำการอัปโหลด ภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งติดพื้นหลังอยู่ ทำการ ลบพื้นหลังออกไปนะครับ โดยง่ายดาย วิธีการลบพื้นหลังนะครับ ก็ยังมีอีกหลายแอปหลายโปรแกรมนะครับ ที่สามารถที่จะ ทำการลบพื้นหลังรูปภาพนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้นะครับที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ เราจะได้เฉพาะลายเซ็นเท่านั้นนะครับ ไปดูที่ Foxit Reader นะครับ ซึ่งเราเตรียมเอกสารที่เราต้องการ ใส่ลายเซ็นลงไปนะครับ เราจะทำการนำ ลายเซ็นของเรานะครับ ใส่ลงไปในเอกสารด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ก็เราเปิดเอกสารมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ Home นะครับ Home เครื่องมือก็มีเยอะนะครับ เราไปที่ PDF Sign นะครับ PDF Sign นะครับ ก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็จะมี ช่องว่างให้เรานะครับ เลือกเครื่องหมายบวกนะครับ Create Signature Create Signature เราก็กดเครื่องหมายบวกลงไปนะครับหนึ่งครั้ง พอกดเครื่องหมายบวกลงไปแล้วนะครับ ก็จะมี Dialog ขึ้นมาให้เราเลือกว่า เราจะนำ ภาพมาจากแหล่งใด หรือเราจะทำการวาดเองนะครับ เขียนลงไปได้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยนะครับ เราเตรียมไว้เป็นไฟล์ภาพอยู่แล้ว เราก็ไปทำการ import ไฟล์นะครับเข้ามา เลือกไปที่ import ไฟล์ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บนะครับ เอกสารหรือลายเซ็นที่ เราได้ทำการลบฉากหลังออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เลือกไปที่ ลายเซ็นของเรา อ่าลายเซ็นของเราก็จะมาโชว์ตรง Preview นะครับ ก็ทำการเซฟนะครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับลายเซ็นของเราก็จะมาโชว์ตรงตรงช่องว่างตรง ลายเซ็นตรงนี้นะครับเราก็ทำการ วางนะครับ วางลายเซ็นของเรา ในที่ที่ต้องการวางลงไปนะครับโดยทำการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเรานำภาพเข้านะครับโดยการเซฟเนี่ยนะครับ ภาพที่เรานำเข้าไปเนี่ยครับมันจะติด ในเคอร์เซอร์เมาส์อยู่แล้วนะครับเราทำการวางได้เลย เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการปรับขนาด ปรับขนาดลายเซ็นนะครับ ให้เหมาะสม กับ เอกสารของเรานะครับ ก็ดูความเหมาะสมก็แล้วกัน ว่า เหมาะสมขนาดไหนนะครับโดยการใช้เมาส์นะครับ ลากนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับให้ให้เราได้ขยาย ตรงมุม ด้านล่างขวานะครับตรงสี่เหลี่ยมสีแดงๆนะครับทำการลากขยาย ขยายเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็จัดเอกสารให้ พอดีนะครับตามความพอใจของผู้แก้ก็แล้วกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เอกสารของเรานะครับก็จะ มีลายเซ็นนะครับ เรียบร้อยนะเป็นการแก้เอกสารอย่างง่ายดายนะครับ เมื่อเราทำการใส่ลายเซ็นเข้าไปแล้วนะครับ เราต้องการนำเอกสารนี้ไปใช้งานแล้วก็ทำการเซฟหนึ่งครั้ง แล้วก็ apply all นะครับ เอกสารนั้นก็จะถูกแก้ไขเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูเอกสาร ดับเบิลคลิกนะครับ เอกสารของเราจะถูกแก้ไขทันที ก็สามารถนำเอกสารนี้ไปใช้งาน ได้อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับ การใส่เอกสารนะครับการใส่ลายเซ็นในเอกสารนะครับก็ ถือว่าไม่ยากไม่ยุ่งยากมากแล้วก็เป็นอะไรที่สะดวกนะครับก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ได้นะครับ สำหรับ การใส่ลายเซ็นนะครับในเอกสาร วันนี้ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ